สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้บรรยากาศนี่แบบว่าคึกคักมากเลยนะคะ เหมือนวันแรกหาเสียงเลือกตั้งใหญ่ ๆ เลย
ครับ จริง ๆ ครับ วันนี้ที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งสภาทนายความนี่คนเยอะมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดรับสมัครเลือกตั้งนายก แล้วก็กรรมการสภาทนายความวาระใหม่กันสดๆร้อนๆเลย เมื่อเช้า 20 พฤษภานี้เอง
ถือเป็นจุดสตาร์ทที่น่าจับตามองมากครับสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น24 สิงหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 24 สิงหา ทีนี้ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ จะเน้นไปที่ฝั่งของคณะดร.ธนพลคงเจี้ยงนะคะ เราจะมาเจาะกันว่าทีมนี้เขามีมุมมอง มีนโยบายอะไรมานำเสนอ
ครับ ก็น่าสนใจครับ เปิดตัววันแรกก็ต้องชัดเจนเรื่องนโยบาย
เอาละค่ะ มาแกะกล่องข้อมูลกันเลย ตัวหลักเลยนะคะ ดร.ธนพลคงเจี้ยง ท่านลงนายกได้หมายเลข 4 ค่ะ
เบอร์ 4 นะครับ
ค่ะ เบอร์ 4 แล้วก็มาพร้อมทีมกรรมการ ในนามคณะดร.ธนพลคงเจี้ยง อันนี้ได้หมายเลขยาวเลยค่ะ 47 ถึง 68
อ๋อ ครับครับ เป็นทีมใหญ่พอสมควร
ใช่ค่ะ แล้วเขาประกาศจุดยืนชัดเจนเลยนะคะว่า พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนสภาให้มีพลัง เป็นธรรม และโปร่งใส
ฟังดูมีพลัง
ค่ะ แล้วก็มีสโลแกนด้วย ทนายต้องมาก่อน โหอันนี้ก็ฟังแล้วแบบสื่อสารตรงไปตรงมาดีนะคะ
ครับ ชัดเจนดีครับ แล้วก็นโยบายหลักที่เขาชูขึ้นมานี่มี 5 ข้อเลยนะ
5 ข้อมีอะไรบ้างคะ
ก็ข้อแรกคือ เสริมเกียรติวิชาชีพ อันนี้ก็เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นมากขึ้น
อันนี้สำคัญ
ครับ แล้วก็ยกระดับวิชาการ จัดอบรมกฎหมายให้ทั่วถึงเข้าถึงง่าย
ค่ะ
3 คือ ยกระดับสวัสดิการ อันนี้ผ่านกองทุนระดับเขตศาล แล้วก็มีเรื่องประกันกลุ่มด้วย แต่เป็นแบบสมัครใจ
อ๋อ กองทุนระดับเขตศาล
กับประกันกลุ่ม
ครับ
ข้อ 4 นี่เรื่องใหญ่เลย แก้ไขกฎหมาย โดยเฉพาะพรบทนายความปี 2528
โอ้โห พรบ 2528 นี่ กฎหมายหลักเลยนะคะ ใช้มานานมาก
นานมากครับ 30 กว่าปีได้แล้ว การจะปรับปรุงนี่เรื่องใหญ่แน่นอน
แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อ 5 คือ การแก้ปัญหาหนี้สินของสภา คือสะสางให้หมด ไม่ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังไว้งั้นเถอะ
โหสองข้อหลังนี่ทั้งแก้พรบทั้งสะสางหนี้สิน ดูเป็นเรื่องโครงสร้างใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นเชิงโครงสร้างที่ถ้าทำได้จริงนี่น่าจะส่งผลต่อการทำงานของสภาเยอะเลย
แล้วในข้อมูลที่ได้มาเขามีลงรายละเอียดไหมคะ ว่าจะแก้พรบยังไง หรือจะสะสางหนี้แบบไหน
ในข้อมูลชุดนี้จะยังเน้นเป็นการประกาศเจตนารมณ์มากกว่าครับ คือชูประเด็นให้เห็นทิศทางก่อน
อ๋อ เข้าใจค่ะ
แต่แค่การชูเรื่องแก้พรบนี้ก็ถือว่ากล้าหาญนะครับ เพราะมันกระทบทุกคนในวงการ ส่วนเรื่องหนี้สินนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่แรงเหมือนกัน ว่าจะจัดการปัญหาการเงินที่อาจจะค้างคาอยู่
ค่ะ ก็น่าสนใจว่าถ้าได้รับเลือกตั้งจะผลักดันเรื่องพวกนี้ได้จริงแค่ไหนนะคะ
ครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไป
ทีนี้มาดูเรื่องทีมงานกรรมการบ้างค่ะ ที่ว่าได้เบอร์ 47-68 เนี่ย มีทั้งส่วนกลางเบอร์ 47-59 แล้วก็ตัวแทนจาก 9 ภาคเลยเบอร์ 60-68 การจัดทีมแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างค่ะ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่
ครับ ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ที่ สำคัญในการเลือกตั้งองค์กรใหญ่ ๆ แบบนี้แหละครับ แต่ความท้าทายก็คือทำยังไงให้เสียงจากทุกภาคส่วนมันถูกรับฟังจริง ๆ ไม่ใช่แค่มีตัวแทนเฉย
ค่ะ การบริหารจัดการความคาดหวังที่หลากหลายนี่ก็คงไม่ง่ายเนาะ
ๆ แน่นอนครับ
สรุปแล้วนะคะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ชี้ไปที่การหาเสียงของทีมดร.ธนพลเบอร์ 4 สำหรับนายก แล้วก็ทีมกรรมการเบอร์ 47-68
ครับ
โดยวันเลือกตั้งย้ำอีกทีคือวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2568
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำขวัญ เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า คิดและทำเพื่อทนายความ
ครับ จะเห็นว่า keyword หลักคือคำว่าเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะ เปลี่ยน
ซึ่งมันก็ สร้างความหวังแหละครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชวนให้คิดต่อนะว่าไอ้คำว่าคิดและทำเพื่อทนายความในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย มันต้องลงลึกไปในมิติไหนอีกบ้าง
นอกจาก 5 ข้อที่ว่ามา
ครับ แล้วการจะผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นได้จริง ในองค์กรที่มีประวัติศาสตร์ มีโครงสร้างซับซ้อนแบบสภาทนายความเนี่ย มันจะต้องเจอความท้าทายอะไรอีกบ้าง หลังเลือกตั้งจบไปแล้ว อันนี้น่าคิดน่าติดตามต่อจริง ๆ ครับ